อันยองทุกคนเราก็กลับมาแล้ว เราคือใครใครคือเราเมย์เอง วันนี้เราจะพาทุกคนไปดู vlog กับแฟนเราหนึ่งวัน ซึ่งไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เราเปิดคลิปด้วยการที่แฟนเรานั้นกำลังเล่าเรื่องซีรีส์ให้ฟัง ก็คือเราถามแฟนว่ามีซีรีส์แนะนำไหม เล่าหน่อย เล่าให้ฟังหน่อย เขาก็เล่าให้ฟังเนาะ แล้วเขาก็เห็นว่าเราถ่ายคลิปก็เลยเงียบไป แต่ไม่เป็นไร ไปดูกันต่อว่าทำอะไร เนื่องจากว่าแฟนเราบอกว่าอยากกินเป็ด ไปจ้ะ เป็ดพะโล้ หลังจากนั้นไม่นานก็ไปคาเฟ่ ซึ่งคาเฟ่เนี้ยชื่อร้านว่า What the Hack ทุกคนไม่ค่อยรู้จักหรอก เพราะว่าอะไรนะหรอ เพราะว่าเขาไม่ค่อยโปรโมทเท่าไหร่ทุกคน แต่ว่าร้านนี้เป็นกาแฟที่เป็น specialty นะ เราแนะนำเสิร์ฟหนึ่งก็ประมาณ สองร้อย บาท ซึ่งเรารู้สึกว่าไม่แพงเลยจ้ะทุกคน เพราะว่าเมล็ดเขานะ import มาจากต่างประเทศด้วยนะ เช่น Japan เป็นต้น แต่ว่าอย่างเรากินลาเต้เหมือนเดิมดีและ อย่าเรื่องเยอะ อ่ะ เราก็คุยกับแฟนไปเรื่อย เดี๋ยวไปนู่นไปนี่กันต่อทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่สำคัญก็คือแฟนเราเมาเรื่องชาวบ้านอยู่นั่นเอง หยอก ระหว่างที่แฟนเราก็บ่นไปเรื่อย เราก็กำลังคิดว่าเออไปไหนดี เพราะช่วงที่ผ่านมาเราค่อนข้างเครียด งานที่ทำอยู่เครียดมาก แต่เอาจริงๆนางก็รู้นะว่าเราเครียด นางก็เลยพยายามหาเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมาทำให้เราแบบว่าสบายใจขึ้นเอาง่ายๆ อืม ก็ทำให้แบบเออเราพยายามหัวเราะอะไรอย่างงี้ เราก็กำลังบอกแฟนว่า
นั่งร้องไห้
คือมันเป็นอาทิตย์ที่แบบว่า ทัฟสำหรับเรามากแล้วแบบเหนื่อยจริงๆ แต่เราก็ยังไม่เข้าใจนะว่าเรื่องที่เราคุยกับแฟนเนี่ยมันเครียดน้อยลงหรือมันเครียดมากขึ้น
คนอยากเป็นหมอน้อยลงใช่ปะ
ฟังก่อน ฟังก่อนตีเราฟังเราฟังก่อน
แล้วคนอยากเป็นต่างๆมันก็เท่าเดิม income diff กันนิดเดียวเว้ยแต่เธอได้ balance life กลับมาที่มัน trade off แล้วคุ้ม
ทุกคนคิดว่าเรื่องที่เราคุยกันเครียดไหม เออ กูก็ว่ามันเครียด มันไม่ได้ทำให้กูระบายความเครียดได้มากขึ้นเลย แม่งทำยิ่งกูยิ่งเครียดมากกว่าเดิมอีก สวัสดีนะทุกคน วันนี้เรามาทำอะไรเธอ เธอตอนนี้เราอยู่ไหน
อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
คุณไหม คุณไหม
ไม่คุ้ม
ทำไมไม่คุ้นอ่ะ
ไม่เห็น
ไม่ เราต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าช่วงนี้เราค่อนข้างเครียด ทำงานก็เครียดนิดนึง ก็เลยมาหาที่ระบายอารมณ์
อาวันตีปอง
เอาตีปิงปองนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ซึ่งจริงๆอันเนี้ยเราเห็นใน เราเห็นใน Facebook มาหลายปีแล้ว แต่ก่อนหน้านี้เขาอยู่ตรงศรีนครินทร์เว้ย เราก็เลย ยังไม่เคยไปที่นั่น แต่ทีเนี้ยเหมือนเขาย้ายมาที่นี่ อ้าว แต่ทำไมดูเหมือนเขาไม่ปิดเนาะ เขาน่าจะเปิด ไปดูกันว่าข้างในเป็นไง หลายๆคนอาจจะรู้จักที่นี่นะ ทุกคนมันคือห้องระบายอารมณ์ ซึ่งกูเครียด กูอยากทำลายข้าวของ แต่กูไม่สามารถทำลายข้าวของที่กูซื้อมาได้ค่ะ กูก็ต้องใช้เงินเพื่อไปซื้อของที่เพื่อจะทำลายข้าวของงงไหม เออ ซึ่งคนอย่างฉัน สี่เก้าเก้า ไปเลยค่ะ ซึ่งมันดีตรงไหนรู้ไหมทุกคน มันมีชุด safety ที่เขาบอกว่ารบกวนเปลี่ยนชุดก่อนนะครับคุณลูกค้า ชุดที่เราใส่ก็คือเหมือนเป็นชุดหมีสีส้ม แล้วก็เขาจะมีหมวกให้ และที่สำคัญก็คือมีถุงมือ และจริงๆมันมีรองเท้าด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ฉันลืม ฉันก็เลยออกมาเปลี่ยนรองเท้าอีกรอบ อืม ระหว่างนั้นฉันก็เดินเข้าไปสำรวจว่า เออ ข้างในมันเป็นยังไง เขาก็จะมีกำแพง มีตรงกลางที่แบบว่าเป็นยางแล้วก็เอาไม้วางไว้ข้างบนนะทุกคน แล้วก็จะมีค้อนกับขวด แล้วก็เป็นของที่เราจะสามารถทำลายได้หมดเลย ทุกคนเห็นไหม ว่ามันน่าสนใจ ซึ่งแฟนเราอ่ะ เขาไม่ได้มาเล่น แต่เขาอ่ะจะเข้าไปถ่ายคลิปเพื่อเรา เขาก็เลยต้องเปลี่ยนชุด และเห็นไหมแล้วว่าเราเปลี่ยนรองเท้ามาเป็นรองเท้าบูทแล้ว เพื่อไม่ให้เศษพวกแก้วหรือพวกของที่แตกอ่ะ มันมาโดนเท้าเรา เราก็คือแบบใช้แรงสุดกำลังเคาะเคาะเคาะ ซึ่งดูอ่ะ มันเหมือนแบบเราเคาะเบานะ แต่คือจริงๆแล้วอ่ะ ค้อนมันหนักมาก แล้วเราอ่ะเต็มแรงได้แค่นั้น สนุกมากทุกคน เราแบบรู้สึกว่าแบบกูได้ระบายอารมณ์แบบที่กูต้องการ งานเครียด กูขอทำลายข้าวของหน่อยเถอะ แต่เราขอบอกไว้อย่างนึงนะ คือเราอ่ะไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนทำลายข้าวของของตัวเองนะ แต่อันเนี้ยมันเหมือนกับมันเป็นการระบายอารมณ์ ซึ่งแต่ละคนน่ะมีเวในการที่แบบระบายอารมณ์ไม่เหมือนกันถูกปะ อย่างเราอ่ะ เรารู้สึกว่า เออ กูขอทำลายข้าวของหน่อย กูลองปานู่นปานี่หน่อย เอาจริงๆก็เหมือนกับเราอะใช้กำลังเพื่อที่จะระบายความเครียด ระบายเหงื่อ ระบายอะไรอย่างเงี้ยให้มันออกมา แต่เราก็ยังขอบอกนะว่าเราไม่สนับสนุนความรุนแรงใดๆทั้งสิ้น เราเป็นคนปาอะไรไม่ค่อยเก่งอะทุกคนลองดูแล้วกัน ขอปาแฟนหน่อยได้ปะ <laughs> เนี่ยเห็นปะ คือคิดดูดิ เราใช้แรงสุดแรงแล้วอะ แม่งยังไม่แตกเลย เราต้องปาลงพื้นถึงจะแตก งงมาก บางเห็นปะ บางขวดแตก บางขวดไม่แตก โอ้ย แรงมีน้อย ไม่ค่อยเป็นคนออกกำลังกายก็อย่างเงี้ยแหละ ทุบก็ได้ <laughs> เราขอบอกอีกอย่างนะว่าคลิปนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์อย่างใดทั้งสิ้น เราไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ยอก เอาจริงๆก็แค่ไปหากิจกรรมทำกับแฟนนั่นแหละ แต่ว่าแฟนบอกว่าไม่เอาอ่ะเธอ เราไม่เล่น เธอเล่นคนเดียวเลย แล้วก็เหมาหมดทุกอย่างค่ะ แม้กระทั่งจอทีวี กูก็อยากรู้ อ่ะ กูทุบซะหน่อย โป๊ะ แตกและง่ายจัง
นี่คือสภาพข้าวของที่เราทำลายลงไปทั้งหมด คุ้มนะเราว่า เรารู้สึกว่าเราหายเครียดดี ไว้มาใหม่ สนุกไหม สนุกปะ
ปวดอ้วนนะ
เป็นไงเธอสนุกปะเราสนุกมากเลย ทำไมนะเธอบอกว่าบ้านเราทำไมนะ
renovate สร้างห้องสร้างห้องแบบนี้
renovate แล้วสร้างห้องอะไร สร้างห้องอะไร
ห้องนี้
เพื่อ
ให้เรียบร้อย
เพราะ
ฮะ
เพราะอะไร
เพราะน่าจะต้องใช้ทุกวัน เริ่มตั้ง
เธอมันอาจจะมีสักวันก็ได้นะ
เดือนเดียวก็คืนทุนแล้วถ้าตั้งให้เธอ
มันอาจจะ มันอาจจะมีสักวันก็ได้นะที่รอปาเธอเข้าไปเลยอะ โมโห เออจริงแต่ว่ามันเป็นการระบายอารมณ์ที่ดีมากเลยนะ เรารู้สึกว่าทุกบ้านควรมีห้องแบบนี้ ใช่ไหมหมู
ไม่ใช่ทุกวัน
ทำไมอ่ะ ดีออก ฮะ ไปค่ะไปที่อื่นต่อ แต่ตอนนี้เราก็หลังจากที่เราทำลายข้าวของเสร็จแล้วเราก็ หิวปะหรือว่าไงหรือไม่มีอะไรทำ
ทำไมร่างกายต่อ ในการหาของกิน
ก็เลยมาที่ ซีคอนบางแค
ก็บางแค เหมือนเลย
สรุปมาที่ไหน
ซีคอนบางแค
โอเค ซีคอนศรีนครินทร์ ไปค่ะดูค่ะว่าเราจะทำอะไรกันต่อ
ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นนักช็อปตัวยง ในระหว่างที่เราช้อปปิ้งนั้นคุณแฟนเราก็นั่งรออย่างใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่กูจะเสร็จ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคนอย่างฉันชอบซื้อเสื้อผ้า แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อะไรออกมานะ
มันสาย
หลังจากนั้นเราก็คุยกับแฟนเรื่องที่ว่ารถของแฟนอ่ะมันมีเสียงเว้ย
กล้องหน้ารถอ่ะ ยังไม่เดินสายเพราะฟิล์ม
นางก็บ่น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 เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุนู้นสาเหตุนี้
สายข้างในมันก็ยังแบบ ค่อยลงเลย
เดี๋ยวพารถนะ เอาไปเข้าศูนย์ดีกว่าว่ามันเป็นอะไร
ก็คิดว่าเนี่ย ลองตัวนี้ก่อนถึงจะหาย
ต้องเอาไปให้ช่างดู มันต้องรื้อแน่เลย แล้วถ้ามันต้องเปลี่ยนล่ะ แล้วถ้าอะไหล่มันไม่พอ
ถามเขาแต่ตอนนั้นว่าตัวเนี่ยต้องไม่เปลี่ยน
โอ้ นางบ่นไปเรื่อย ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมแฟนทุกคนเป็นเหมือนกันไหม
เปลี่ยน
ผู้ชายรักรถ
คนอื่นเยอะ
รักมากกว่ากูอีกชีวิต นางก็บ่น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  สรุปแล้วใครเครียดกูหรือเขาเครียด
เพราะเวลาเราขับ
เออ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ยังฟังทนฟังต่อไปว่า เออ เขา
แต่ถ้าเทรดออฟอะต้อง
เครียดเรื่อง รถนะคะ
รื้อเยอะ
ในระหว่างที่เราเดินเล่นอยู่นั้น เราก็วู้ซีคอนศรีนครินทร์มีนานาด้วยทุกคน ทุกคนรู้จักนานาปะนานาคือ Specialty Coffee เหมือนกัน ซึ่งเราก็เป็นคนบ้าการกิน Specialty มากๆ วันนี้ก็เป็นแก้วที่สองของเราแล้ว ถ้าถามว่าอร่อยไหมก็นานาคุณ ร้านว่านานา ในมุมมองของเราวงเล็บคอหอสตอความเห็นส่วนตัว เรารู้สึกว่า base ของลาเต้ของเขามันเข้มและไหม้ไปนิดนึง ซึ่งเราเป็นคนไม่ได้ชอบกาแฟไหม้ เราเป็นคนชอบกาแฟเปรี้ยวที่ไม่ไหม้ นานาก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่มีเมล็ดกาแฟให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์เขาคั่วเองด้วย ไม่ได้สปอนเซอร์เหมือนเดิมนะจ๊ะ เราก็รู้สึกว่า อืม นานาก็เป็น specialty อีกที่หนึ่งที่สามารถทานได้ หลังจากนั้นที่ซีคอนศรีนครินทร์เขาก็มีจัดงาน art ทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นชื่อว่ามันมันอะไรสักอย่าง แล้วยังไม่พอมีจัดเกี่ยวกับงาน เอ ไอ ทุกคน หลายคนรู้อยู่แล้วว่าฉันจบสายคอมฉันก็เลยมาดูเอ
เอ๊ะเราต้องคำนวณยังไงนะแล้วถ้าอย่างนี้ node นี้กับ
ไอกับแฟนฉันต่อ
node นี้ อันไหนเป็น leaf node อันไหนเป็นจำได้ปะ ไอ้เหี้ยกว่าจะจบได้ เฮ้ย พูดถึง ChatGPT ด้วยอ่ะ สรุปแล้ว Siri คือ เอ ไอ ปะ
ใช่
ตอนนี้นะคะ ก็คือยืนเถียงกันอยู่ว่าสรุปแล้ว
ตอบคำถามได้
Siri คือ เอ ไอ หรือเปล่า <laughs> ตอนนี้เราสองคนก็คืออยู่ในงาน เอ ไอ นะคะ ซึ่งเราก็ไม่คิดมาก่อนว่าจะมีคนที่แบบว่าคิดจัดงานอะไรแบบนี้ ซึ่งแบบ อืม ดีนะ ดูสิทุกคน เอ ไอ ดีค่ะ เป็นงานที่ดี เรารู้สึกว่าประเทศไทยควรมีเรื่องอะไรแบบนี้เยอะๆ เพราะว่าประเทศเราแม่งล้าหลังเรื่องเทคโนโลยีเหลือเกินชีวิต เนี่ย พูดถึง Deep Learning ด้วย นี่ ใครอยากรู้ว่า Deep Learning คืออะไร มาค่ะ ตรงนี้ แต่จริงๆ ขอพูดไว้อย่างหนึ่งว่า Deep Learning มันไม่จำเป็นกับทุกอย่าง บางทีแค่ Analyze เฉยๆ ก็ได้แล้วค่ะ Deep Learning ไม่จำเป็นกับสิ่งทุกอย่างนะคะทุกคน อย่าเอา Deep Learning ไปใช้ในทางที่ผิด แล้วเราก็มาเดินดูของใช้ในบ้าน คือเก้าอี้และถังขยะในห้องเราเอง ไปค่ะ ทำอะไรต่อ ไปดูกัน
เดินรอบซีคอนศรีนครินทร์อย่างเหนื่อยล้า แฟนเราบอกว่าแฮมเบอร์เกอร์ร้านนี้ถูกอร่อย เอามาแบ่งกันไหมคนละครึ่งชิ้น ซึ่งได้จ้ะ เราอยากกินอยู่แล้วแฮมเบอร์เกอร์ แต่ว่าเราเป็นคนแพ้แป้งอะเนาะ ก็กินได้นิดๆหน่อยๆ ไม่เยอะมาก แต่สุดท้ายแล้วแฟนเรากินไปหนึ่งในสี่ที่เหลือกูแดกค่ะ อร่อยมากจริงๆทุกคน เรารู้สึกว่าความเห็นส่วนตัวอีกแล้ว มันอร่อยกว่าซามูไรมากๆ เราไม่เคยกินเบอร์เกอร์อย่างอื่นนะ เราเคยกินแต่ซามูไร เพราะว่ามันเป็นการที่แบบหากินได้ง่าย แต่อันนี้อร่อยกว่าและถูกกว่าด้วยค่ะคุณ หลังจากที่กินเบอร์เกอร์เสร็จเราก็ไปเดินบนซีคอนศรีนครินทร์อีกสักพัก เราก็คุยกับแฟนว่า อ่ะ ไหนๆมันก็เย็นละ กินอะไรกันดี เราก็เดินวนตั้งแต่ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ มาจบที่ฟู้ดคอร์ท หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วว่าเรากับแฟนเป็นแฟนพันธุ์แท้ฟู้ดคอร์ท ถ้าที่ไหนมีฟู้ดคอร์ท เราจะไปกินข้าวที่นั่น ในระหว่างที่เราคุยกับแฟนเราก็บอกแฟนว่า เออ เราอยากกินอันนี้ อันนี้ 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 เดินไปซื้อให้หน่อย เพราะอะไรเหรอ กูเดินไม่ไหวละ เมื่อยมาก เพราะว่าซีคอนศรีนครินทร์แม่งโคตรใหญ่ ใช้เวลาเดินประมาณหกชั่วโมงยังเดินไม่หมดเลยจ้า แต่ถ้าถามว่าทำไมเราถึงเลือกกินฟู้ดคอร์ท เพราะว่ามันถูกแล้วมันก็อร่อยมากทุกคน และที่สำคัญคือมันมีอาหารหลากหลายอย่างที่แบบเรากับแฟนไม่ต้องทะเลาะกันในเมื่อถ้าใครอยากกินอย่างใดอย่างหนึ่งมันสามารถเลือกแล้วมากินแล้วมาแชร์กันได้
แล้วแล้วตอนนี้เราก็วาร์ปอีกแล้ว วาร์ปหรือเปล่าเธอ
ไม่ว่าขับรถมา
ตอนนี้อยู่ไหน
ฮะ
ตอนนี้อยู่ไหน
ตลาดนัด
ตลาดอะไร
จตุจักร
<laughs> ไม่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ ซึ่งจริงๆแล้วมันคือแหล่งที่เราชอบเดินเล่นมากๆ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมาเพราะอะไร ไอสัตว์รถติดชิบหาย จากบ้านเรามาก็คือแม่งไม่ได้ไกลมากใช่ปะ ใช่ไหม
ใช่
แต่รถติดเนาะ แค่เมื่อกี้ทางเข้าก็แบบครึ่งชั่วโมงแล้วอะ แค่ทางเข้านะ ไปกันทุกคน
ขอเกริ่นก่อนว่าเราอ่ะไม่ได้อยากเดินนะ แฟนเราอ่ะเป็นคนชอบเดินตลาดนัด มันก็บอกว่าเออพามาเดินหน่อยเพราะมันไม่เคยเดินตลาดนัดที่นี่ แล้วก็โอเคเดินก็ได้ อันนี้เราก็ถ่ายรอบๆบรรยากาศของตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์มาให้ดูนะทุกคน ซึ่งมันก็เปลี่ยนไปเยอะมาก ซึ่งเขาพัฒนาไปค่อนข้างดี แล้วคนอย่างเรากินข้าวแล้วต้องกินหวานค่ะ เราไม่ใช่ไพร่ไม่ใช่แหละ ทุกคนรู้จักร้านหมูแดงใช่ไหมที่เมื่อก่อนมันอยู่จอร์จแฟร์แล้วก็คนต่อคิวเยอะๆ ฉันคือลูกค้าประจำแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปเลยจอร์จแฟร์ตรงนั้นเพราะว่าเขาย้ายไปแล้วใช่ไหมเรามาเจอที่นี่ดีใจมากเราก็แบบว่าได้กินแล้วลิ้นจี่ของฉันไหนจะชีสเค้กโยเกิร์ตโยเกิร์ตชีสเค้กทุกคนอร่อยอร่อยที่สุดอย่าลืมไปตำนะแม่งอร่อยจริงๆแต่เราต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะร้านเขาอ่ะดังเรื่องไอติมหมูกระทะและมะม่วงน้ำปลาหวานจริงๆเราก็ชิมมาแล้วแต่เรารู้สึกว่าเออเราเข้าไม่ถึงหน่อยเราก็เลยแบบว่ากูกินรสชาติปกติที่เรากินอ่ะดีแหละหลังจากนั้นเราก็เดินบนในตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์เดินไปเดินมาถ้าถามว่าได้อะไรบ้างได้ถุงเท้ามายี่สิบคู่แล้วก็ไปกินขนมนิดหน่อยแล้วก็กลับ
แล้วเราสองคนก็วาร์ปอีกแล้ว ตอนนี้อยู่ไหน
สวนสยาม
อยู่ดีๆก็มีชิงช้านะคะ เราอยู่ไหนหมูอ้วน ตลาดนัดเลียบด่วน อยู่ดีๆก็มาโผล่เลียบด่วนเพราะอะไร เพราะรู้สึกว่าเดินตลาดนั้นมันไม่จุใจพอ เราต้องมาอีก ไปต่อไหมไปจอร์จแฟร์อีกปะ
ไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยมากตอนนี้ ไปค่ะ ซื้อของกัน
นวดไหม
ทุกคนเห็นไหมว่าแฟนเราผู้ที่ชอบเดินตลาดนัดเป็นชีวิตจิตใจ ในระหว่างที่เขาไปซื้อของ กูก็ซื้อเสื้อผ้าอีกแล้วค่ะ วีล็อกวันนี้ก็จบไปแล้ว ไว้คลิปหน้าเราพาไปไหน เดี๋ยวเราจะเอามาแชร์ให้ทุกคนดูนะ บ๊ายบาย